ภารกิจสุดท้ายของอาชีพเชฟ เริ่มแล้วครับ น้องๆจะมีเวลาแค่ สาม ชั่วโมงเท่านั้นในการทำอาหาร full course ไปดูกันเลยว่า พวกเขาจะทำอะไรออกมา
เชฟต้นครับจากที่เดินดูน้องๆอ่าพอจะเดาๆอาหารน้องเขาออกไหมครับว่าจะทำมาในรูปแบบไหน
ผมก็พอเดาออกนะว่าเขาต้องการ จะเสิร์ฟอะไรบ้าง แต่ว่า ผมเริ่มเป็นห่วงเมนูของเบียร์เพราะว่าเขาทำอะไรที่ค่อนข้างซับซ้อนนิดนึง
ทางด้านของเบียร์ดูเหมือนยังทำภารกิจที่สองไม่หนำใจ ก็เลยขอมาทำในภารกิจสุดท้ายด้วยซะเลย
ตีสามรอบแล้วเนี่ย สนุกดี
กลับไปกล้ามขึ้นแน่นอนครับ
ไม่เคยเห็นมาการองเป็น starter แล้วสิ
ก็ถ้าใครไม่เคยเห็นก็จะได้เห็นจากที่เบียร์ทำเนี่ยแหละ
จะทำเอออันนี้อยู่ในออเดิร์ฟอะค่ะ จะทำ tortellini cocktail ค่ะ เป็นอ่าผักเสียบไม้อะค่ะ แล้วก็กินคู่กับน้ำสลัด
ทางฝั่งของแพรก็ดูเหมือนจะไปได้สวยกับจานแรก แต่ทว่า
แค่ พวกไส้กรอกอะไรเงี้ยที่มันเป็นของที่ว่าต้องการอุณหภูมิต่ำอะแช่ตู้เย็นก่อนดีกว่าปะ มันจะเสียนะ พวกผักก็เหมือนกันห้องมันเริ่มร้อนแล้วมันจะเริ่มเหี่ยว เจลาตินกี่แผ่นจ๊ะ
หกแผ่นค่ะ
หกแผ่น ไม่กลัวมันแข็งไปหรอ
ถ้าสมมติเราเติมน้ำส้มเข้าไปเพิ่มทีหลังจะได้ไหม
พี่ว่า อยากให้น้องลองดูแล้วกันพี่ว่า มีหกแผ่นเนี่ยพี่ว่ามัน
มาดูจานแรกของอาร์มกันบ้าง อาร์มเอาแคนตาลูปมาทำอะไรครับเนี่ย
ทำซุปแคนตาลูปครับ
ทำไมถึงคิดทำแคนตาลูปอ่ะ
ก็ อ่ามันจะมีความสดชื่นนะครับ ถ้าเราเอาเอาเป็นตัวตัวซุปออเดิร์ฟอะ สมมุติว่าเราเจอร้อนๆมาใช่ป่ะเรามันจะเย็นๆมันก็จะรู้สึก relax ขึ้นอะไรเงี้ย มันจะเย็นๆแล้วก็หอมหอมสดชื่น เสร็จแล้วครับ ตอนนี้ลืมวิธีทำเจลลี่ไปแล้วครับ อยู่ๆก็ผุดหายไปเลย ไปลองดู คำๆไป
อันนี้เป็นเจลาตินเซตด้วยเจลาตินใช่ปะไม่ควรจะปั่นมันก่อนว่าแล้วก็เซตเจลาตินข้างในไปเลยให้มันเป็นน้ำก่อน
ครับผม
ปั่นก่อนเปล่าพอมันเป็นน้ำแล้วก็ค่อยเอาเจลาตินลงมาเซตดีป่ะ
ได้ครับ
จะปั่นมันก่อนทำไมอ่ะ เอ่อคือว่าเท่าเท่าที่ผมฟังคร่าวๆนะน้องเขาจะทำเจลาตินวุ้นนะครับวุ้นกับมะม่วง ฉะนั้นน้องเขาไม่ควรจะผัดมะม่วงก่อนนะครับเพราะว่าเขาเริ่มผิดแล้วผมว่าเขาควรจะปั่นมะม่วงก่อนเสร็จแล้วก็ขึ้นมาละลายก่อนช้าๆให้มันอุ่นๆอยู่บนเตาควรจะปั่นเป็นน้ำก่อน ครับ
กลับมาที่เบียร์ เบียร์เริ่มทำจานหลักแล้วครับ โดยส่วนประกอบที่บังคับใช้คือปลาลิ้นหมานั่นเอง และก็ค่อนข้างทำยากพอสมควร
การขึ้นปลาลิ้นหมามันง่ายกว่าที่จะดึงหนังมันออกน้องคนนี้เขาทำได้ถูกแล้วล่ะ ไปถูกทางแล้ว อ้าวเมื่อกี้นายยังเริ่มดีอยู่เลยเกิดอะไรขึ้นนะ กลับมาอีกทีนึง
ร้อนร้อน
เฮ้ยใจเย็นๆนี่ใจเย็น
ทำเสียไปครึ่งตัว แต่แลกมาได้ครึ่งตัว พอสิครับ อย่าลืมอะไรวะ อย่าลืม ลืมวิปครีม
เฮ้ย เดี๋ยวนะ ผมว่าผมคิดอะไรสนุกสนุกได้ ผมกลัวมันไม่เย็นอ่ะ
ดูเหมือนปลาที่เป็นส่วนประกอบของจานหลักของอาบจะมีปัญหาแล้วครับ
skill ให้มันตอนแรกมันเป็นตัวเดียวกันแต่ตอนนี้มันเริ่มกระจัดกระจายแล้วเพราะว่าผมกลับเร็วไป
ทำไมไม่ใช้เทฟลอนครับ
ครับ
ปลาที่เละเมื่อกี้น้องจะทำอย่างอื่นไหมกับปลา นายเปลี่ยนใจยังทันนะถ้าไม่ได้ดั่งใจอะเราแค่แนะนำไว้ถ้านายเสิร์ฟชิ้นปลางั้นมันไม่สวยงามเลยนะบนจานอะแล้วปลามันสุกก่อนนายควรจะทอดทีหลังสุดอะ
จากปลาตัวแรกที่อาร์มทำเสียไปแล้ว ก็เลยต้องนำปลาตัวใหม่มาลองทำอีกครั้ง ทางด้านของแพรก็มีปัญหาเช่นกัน
ลืมอ่ะเอาไปแช่ตู้เย็นน่ะ คือ หนูลืมไปว่ามันคือเนยแล้วหนูไปแช่ตู้เย็นแล้วมันก็แข็ง มันคือไอเนี่ยน้ำที่กินคู่กับสเต็กอะในจานเมนอะ โอ๊ย เออสงสัยจะเป็นอย่างนั้นน่ะเห็นไหมล่ะเชฟอะ ทำไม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 
แข็งไป เจะแข็งไป เดี๋ยวเดี๋ยวรอมันคลาย
หนูเอาไปล้างหนูนึกว่าของจะล้าง เอาซอสที่ทำเสร็จแล้วไปล้าง กินกับสเต็กอะรอบสองแล้วอะพี่ตอนแรกหนูก็ทำเสีย
ยังไงกันล่ะเนี่ย มีสติหน่อยครับน้องแพร
พี่ดูให้หนูด้วยนะ ครั้งต่อไปอะ หนูจะวางแยกเลย พี่ต้องพอหนูหยิบอะไรพี่ต้องทักเลยนะโอเคปะ ครั้งที่สาม เอาไว้นี่
เอ่อของหวานใกล้เสร็จแล้วของ starter ก็ใกล้จะเสร็จแล้ว นี้มาทำ main กันดีกว่า น่าจะถึงเวลา ตอนนี้เราก็จะสไลด์มันฝรั่งให้เป็น ลอกเลียนแบบเกล็ดปลานะครับ โชว์เป็นศิลปะ
อ๋อได้ โอเคด้วยอันนี้โอเคด้วย
และแล้วก็ถึงเวลาที่น้องๆทั้งสามคนจะต้องเสิร์ฟอาหารทั้งสามจานให้กับไอดอลของเราได้ตัดสินว่าใครจะเป็นผู้ชนะ
มากันแล้วนะครับ แล้วจานนี้ก็เรียกว่าเป็น appetizer ใช่ไหมฮะเชฟต้นครับ ถ้างั้น เชิญน้องๆเสิร์ฟครับ คอร์สของเบียร์เป็นไงบ้างครับเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ก็คอนเซปต์ของคอร์สผมก็จะเป็นแบบ ความหรูหรา starter ก็จะเป็นมาการอง
ครับ
สอดไส้ด้วย fennel เป็น fennel puree
แพรอยากจะเป็นตัวแทนของผู้หญิงนะคะที่แบบว่ารักสุขภาพเน้นทานผักมากกว่าทานเนื้อสัตว์นะคะก็คือจะจัดอย่างจานแรกชื่อว่า Tortellini Cocktail ก็จะเป็นแบบว่าผักเสียบไม้อะค่ะมีไส้กรอกกับ tortellini ที่เป็นไส้แฮมชีสแทรกแล้วก็ทานคู่กับน้ำสลัดอะค่ะแล้วเปิดตัวด้วยแบบว่าอาหารที่เบาๆนิดนึง
ครับ
ซุปแคนตาลูป
ครับ
ที่จะให้ความเย็น ให้ความสดชื่นกับร่างกายทำให้รู้สึกแบบผ่อนคลายอะไรเงี้ยครับ
เย็นแล้วสดชื่นนะแต่ค่อนข้างหวาน
สดชื่นครับ
ครับจานที่สองก็จะเป็นปลาลิ้นหมาในซอสเลมอนนะครับก็จะให้อารมณ์แบบ สดชื่นเปรี้ยวๆจี๊ดจ๊าด
ว้าว
นี่เป็นครั้งแรกที่เคยใช้ fennel ป่ะครับ
ครั้งแรกครับ
ครับผม
ก็คือจะทำเป็นสเต็กปลาแล้วก็มีมันบดเป็นเครื่องเคียงแล้วก็ผัก fennel ก็คือจะทานคู่กับซอส caper ค่ะซอส caper นี้จะออกรสแบบเปรี้ยวๆมันๆนะคะ
Main dish ก็จะเป็น ปลาลิ้นหมา ในเกล็ด มันฝรั่งเสิร์ฟคู่กับ potato puree กับ baby carrot
ต่อไปเป็นคอร์สสุดท้ายแล้ว คอร์สนี้เป็นคอร์สที่สำคัญมาก
ครับ
เพราะว่าอาหารคาวเราทานมาเยอะเราก็อยากจะจบด้วยอะไรหวานๆบ้าง
ครับ
ให้ มือนี้ finale
เออ
ครับผม
dessert นี้ก็เป็น grapefruit jelly ค่ะก็จะให้ความสดชื่นปิดท้ายของคอร์สอาหารนะคะ
อืม
เมื่อกี้น้องใช้เจลาตินหมดเลยใช่ปะ
มันมีในซองมันจะมีแค่มีสิบสองแผ่นแต่แพรครึ่งเดียวค่ะใช้แค่หกแผ่น
ครับผม
เชอร์เบตมะม่วงอันนี้จะออกอารมณ์แนวแบบ รวมกลิ่นหอมของแต่ละตัวไว้ครับทั้งแคนตาลูปมะม่วง น้ำผึ้งอะไรเงี้ยครับก็จะให้หวานเย็น
ของหวานก็จะเป็น Earl Grey Chocolate Mousse Cake ครับ
เมื่อเชฟต้นไอดอลของเราได้ชิมอาหารของทั้งสามคนครบแล้ว ก็ถึงเวลาที่จะมาตัดสินว่าใครจะเป็นผู้ชนะ
ถึงเวลาแล้วครับที่จะมาตัดสินนะครับว่า ใครในสามคนนี้นะครับแค่หนึ่งคนเท่านั้นนะครับที่จะเป็นผู้ชนะในวันนี้นะครับซึ่งผู้ชนะนะครับจะได้รับ โทรฟี่ครับ และจะได้ไปฝึกงานกับเชฟต้นเป็นเวลาสามเดือนครับ เชฟครับ ถึงเวลาที่จะตัดสินแล้วครับเชิญครับ
ผู้ชนะในการแข่งขันใน รายการนี้ก็คือ น้องเบียร์ครับ
ยินดีด้วยครับกับเบียร์ครับ
ดีใจครับผมทำเต็มที่ของผม ถ้าผมไม่ชนะผมก็คงเสียใจ
เหตุผลที่ผมเลือกเบียร์ชนะในครั้งนี้ครับด้วยเทคนิคที่เขาโชว์ในการใช้มีดถือว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้าง delicate พอสมควรที่จะ pull off ใน สองชั่วโมงครึ่งแต่ว่า fish ไอเนี้ย potato scale เนี่ยครับที่น่าจดจำมันเป็นเทคนิคที่ค่อนข้างซับซ้อนเหมือนกันผมเลยชอบที่เขาเลือกใช้เทคนิคนี้แล้วผมก็เลยเลือกให้เขาเป็นผู้ชนะครับ น้องอาร์มนี้ยังอาจจะยังไม่รู้จักอาหารฝรั่งเยอะ แล้วก็เทคนิคในการทำอาหารเยอะมาก ในจาน appetizer นี้เราได้ทานซุป ไอ้คำว่าซุปเย็นที่มันเป็นผลไม้เนี่ย กับสมูทตี้ที่มันเป็นผลไม้เนี่ยมันช่างใกล้เคียงกันมากเลย
อืม
แล้วถ้าน้องจะทำเป็น appetizer นั่นคืออาหาร มันต้องมีความความ savory คือความกลมกล่อม
ครับ
น้องขาดตัวนี้ไป มันเลยยังเหมือนสมูททานสมูทตี้อยู่อยู่บนแก้วมากกว่า
ครับ อืม
น้องเขาอาจจะไม่ยังไม่เคยใช้ fennel การที่ใช้ fennel เนี่ยมันต้องปอกเปลือกสักหน่อยหนึ่งงั้นถ้าไม่ปอกเลยแล้วไปต้มเลยหรือว่า cooking มันเลยมันจะเกิดกากใยมันจะเยอะสำหรับน้องแพรล่ะครับ ผมว่ายังไม่ได้ อินกับ อาหารฝรั่งมากเท่าที่ควร
ครับ
ฉะนั้น process ในการคิดในการดีไซน์จานเนี่ย เขายังบอกว่ายังหละหลวม
อืม
ยังไม่ใช่เป็น experience มาก เขาต้องรู้จักอาหารคลาสสิกให้มากขึ้นกว่านี้
ครับ
แล้วพอมาเปลี่ยนเป็นอาหารฝรั่ง มันจะเป็น content ที่เขาพูดเป็นภาษาฝรั่งเลย
อืม
โอ้ให้อะไรกลับไปเยอะมากค่ะ คือเขาสอนเทคนิคเขาบอกจุด จุดเด่นเราจุดด้อยเราว่ามีอะไรบ้างทำให้เรากลับไปพัฒนาตัวเองมากขึ้นค่ะ ถือว่าเป็นเวทีแรกของแพรเลย ก็จะเป็นประสบการณ์ที่ดี แล้วก็จะทำให้แพรได้ไปต่อยอดในการเรียนในการทำงานต่อไปค่ะ
โครงการนี้ทำให้ตัวผมได้รู้ว่าสามารถเพิ่มศักยภาพให้กับตัวเองได้ ได้เรียนรู้ได้ค้นหาสิ่งที่ตัวเองใฝ่ฝัน ขอบคุณโครงการดีๆ ที่ให้ได้มาลองทำอะไรแบบนี้ที่หาทำได้ยากในในในชีวิตจริงครับ
เชฟครับเชิญมอบ trophy นะครับให้กับน้องเบียร์ผู้ชนะด้วยครับ จบไปแล้วครับสำหรับจิบฝันบันดาลใจในอาชีพเชฟนะครับเรียกว่าเป็นกิจกรรมดีๆนะครับที่ให้น้องๆได้สัมผัสการทำงานจริงในโลกของมืออาชีพครับนอกจากน้องๆจะได้ประสบการณ์ที่ดีแล้วนะครับยังเก็บเอาไว้ใช้เป็นโอกาสต่อยอดการทำงานในอนาคตได้อีกด้วยครับ และจิบฝันบันดาลใจครับพร้อมจะเป็น connection ที่จะเชื่อมต่อแรงบันดาลใจให้น้องๆไปสู่ความสำเร็จที่น้องๆตั้งใจได้ครับ และอย่าลืมนะครับมาติดตามเบื้องหลังการแข่งขันสนุกๆครับแล้วก็มาลุ้นนะครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะในแต่ละอาชีพนะครับลุ้นของรางวัลมากมายเลยครับที่นี่ครับ ดับเบิลยู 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 ครับ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เนสกาแฟไทยแลนด์ ครับ วันนี้ขอขอบคุณนะครับไอดอลของเราครับเชฟต้น ศรา จิรารัตน์ครับขอบคุณเชฟมากๆครับ
ครับขอบคุณมากครับ
อย่าลืมเข้าไปชิมอาหารของเชฟเราได้นะครับที่ร้านแอสตันครับที่ไหนครับเชฟครับ
สุขุมวิทสามสิบเอ็ดครับ ตอนนี้เปิดแค่ dinner service อย่างเดียว
อืม
แล้วก็จองล่วงหน้า เพราะว่ามีแค่ที่นั่งจำกัดเท่านั้น
อืมขายดีมากๆเลยนะครับวันนี้ขอบคุณเชฟต้นนะครับแล้วก็น้องๆทั้งสามคนด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับเอาละครับติดตามจิบฝันบันดาลใจของเราได้ใหม่นะครับทุกวันพฤหัสบดีครับสามทุ่มที่นี่ครับ Play จี ที เอช On Air ครับวันนี้ผมคัตโตะนะครับเชฟต้นแล้วก็น้องๆทั้งสามคนขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สุดท้ายผมก็ขอขอบคุณรายการจิบฝันบันดาลใจกับ Nescafe ทรี in วัน นะครับที่มอบโอกาสแล้วก็ประสบการณ์ดีๆให้กับผมได้เจอเพื่อนๆน่ารักน่ารักกับพี่ๆทีมงานที่คอย take care อย่างดีนะครับไอดอลที่ เก่งมากที่มอบ ความรู้แล้วก็แนะนำข้อผิดพลาดให้ไปปรับปรุงก็น่าจะมีอนาคตที่ดีในวงการนี้ครับ